คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน มีโอกาสพูดให้พูดวันนี้ เพราะบางครั้งคำว่าไว้ทีหลัง มันอาจเปลี่ยนเป็นคำว่าสายเกินไป หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ แดดร่มลมตกครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นๆดูแล้วเปลี่ยวใจ เหงาเหงาอยู่คนเดียว สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ200 บาทครับ200 บาทผ่านตลอดสายครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ เช่า2องค์300 บาทครับ เก็บตกสวยๆยามเย็นๆครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่2ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อเก่าๆหนึกๆนุ่มๆเลยครับ สวยๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ปิดทองเก่าครับ ใต้ฐานอุด ใต้ฐานเป็นตะกรุดครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่4ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่5ครับเป็นพระสังกัจจายครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่6ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่7ครับเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะเก่าครับ ปิดตามัดข้าวต้มครับ รายการที่8ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ ได้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ รายการที่9ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่12ครับเป็นพระปิดตาครับหล่อโบราณเก่าครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเนื้อผงครับด้านหลังเป็นปิดตาครับ พี่ๆน้องๆดูให้ชอบดูให้โดนครับ200 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับเช่า2องค์300 บาทครับจัดไปครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่15ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ200 บาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่17ครับ หล่อโบราณเปียกทองคำครับ ปิดตาหลังยันยุ่งครับ สวยๆเลยครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่20ครับเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ มี2องค์ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าครับหลังยันยุ่งครับ เมตตามหาอุดครับคงกระพันชาตรีครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่21ครับเป็น หล่อโบราณเก่าครับ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่22ครับเป็นปิดตาหลังแบบครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ รายการที่23ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนวลๆเลยครับ รายการที่25ครับเป็นชินราชหล่อโบราณหลังยันครับ เหรียญพระพุทธชินราชครับ รายการที่26ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออกนวะโลหะเลยครับ รายการที่27ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินหล่อโบราณครับ รายการที่28ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับเนื้อเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่29ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ389ครับ สวยอย่างนี้ก็200 บาทครับ สวยมากสวยน้อยก็200 บาทครับ รายการที่30ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับ เป็นพระกุหรือเปล่าครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หลวงพ่อเดิมเนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่31ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ หล่อโบราณหน้าฝรั่งครับ รายการที่32ครับเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาลงรักเก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ200 บาทราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่34ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ รายการที่35ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่36ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่37ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ น่าจะเป็นพิมพ์ปั้นครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จไกเซอร์ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่39ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับปี2515ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ มี2เหรียญครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ รายการที่40ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อนวมครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับด้านหลังเขียนว่าเลข2ครับ หล่อเลข2ครับน่าจะเป็นรุ่น2ครับ รายการที่41ครับเป็นพระกิ่งเก่าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่42ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ200 บาทราคาเบาๆครับ เช้าหมดอดได้ของดีครับ รายการที่43ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานตอกโค้ด ธรรมจักร น่าจะเป็นรูประฆังครับ ตอกโค้ดระฆังครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ รายการที่44ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อธรรมจักรครับ เนื้อชินตะกั่วด้านหลังจานยันครับ รายการที่45ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่46ครับเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วครับออกชินเงินเลยครับ รายการที่ 47 ครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่ 48 ครับเป็นพระมเหสวนครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่ 49 ครับเป็นพระกิ่งอุดด้านข้างครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สภาพใช้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ